ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม rov มาแนะนำ Admintontp7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov อย่างปลอดภัย ไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง rov ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่ากล่องสกินจอมเวทในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะครับมาดูซิว่ากล่องนี้คุ้มหรือเปล่า น่าเติมหรือไม่ วันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบครับ ตอนนี้รู้สึกแก๊สเยอะมากอยากจะเลยจริง นะครับโดยกล่องนี้นะครับราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะครับระยะเวลาของกล่องนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ถึงวันที่ หก เมษายนนั่นเองนะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับจะเป็นรูปแบบของการสุ่มหนึ่ง skin ที่คุณยังไม่มีนะครับเรียกได้ว่า ใจร้ายจริงๆนะสำหรับกล่องนี้นะครับเป็นกล่องราคา สามร้อย คูปอง แพงแถมยังไม่ให้กูเลือกอีก <laughs> และดู skin นะครับที่แบบว่า แต่ละ skin นี่คือเป็น skin Valor Pass นะที่ดูนะมี skin Valor Pass สามอันหนึ่งสอง สามนะครับ แล้วก็สอง skin นี้ไม่รู้นะครับถ้าถามผมว่าคุ้มไหมสำหรับกล่องนี้นะผมคิดว่ายังยังนะยังดูเหมือนมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับสามร้อยบาทเนี่ยผมรอเติม Valor Pass ดีกันนะครับรอเติม Valor Pass ดีกว่านะครับสำหรับสามร้อยบาทนะครับเพราะว่าได้หลาย skin ด้วยได้ทั้งสาม skin แน่เออเอา Valor Pass ดีกว่านะครับก็จะวันนี้สำหรับ กิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรม ซื้อกล่องในราคาสามร้อยคูปองนะครับแล้วก็เปิดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะสุ่มหนึ่ง skin ที่คุณยังไม่มีให้นั่นเองนะครับก็ถือว่าสำหรับผมคิดว่าไม่คุ้มนะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับถ้าใครอยากเติมยังไงเนี่ย ก็เติมเลยนะครับแต่ถ้าผมผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันไม่คุ้มนะครับไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม นะครับนี่สามร้อย มันฉลาดนะมันตอนแรกอะมาขายมันมันกล่องนี้จะเป็นกล่องสำหรับคนที่ไม่ทันพวก Valor Pass และอยากได้ skin พวก Valor Pass นะครับผมอืม แต่ว่าผมว่าไม่คุ้มหรอกครับสามร้อยคูปองเดี๋ยวจะสิ้นเดือนอยู่แล้วมันเป็นอะไรไม่รู้ จี เอ็ม แม่งชอบเอากิจกรรมเสียตังค์มาให้ ให้เราแบบใจอ่อนนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยถือว่าไม่เข้าข่ายที่จะซื้ออยู่แล้วนะครับถ้าใครดูคลิปผมก็อย่าซื้อนะครับอย่าซื้อไม่คุ้มครับผมไม่คุ้มนะครับก็จะมานี้สำหรับวันนี้นะครับวันนี้ก็มีแค่กิจกรรมเดียวนะครับใครคิดเห็นยังไงสำหรับกล่องนี้คุ้มหรือเปล่าน่าเติมหรือไม่เนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้เนาะส่วนของผมนะครับในกิจกรรม กิจกรรมอะไรวะ นี่ชวนเพื่อนเดินเรือนะครับตอนนี้ผมก็เหลือประมาณสิบนะครับผม คิดว่าสิบนะใช่สิบไหม เพราะที่ผมมีหลายรหัสนะครับแต่เห็นมีคนจ้างกันทำแบบช่วยกันกดจ้างกดนะครับก็ถือว่าหาเงินกันดีอยู่นะ ไอ ดี ละยี่สิบบาทสามสิบบาทนะครับ นี่ได้แล้วมาเดินเรือเองกันเลย ศูนย์จุดสี่สอง เปิดกล่องรายวันไปเลย ขอ skin หน่อยละกัน โอ้โห โคตรกาก ตอนนี้ก็เหลือ เก้าจุดแปดหก นะครับ อืม เก้าจุดแปดหก ผมมีรหัส เก้าจุดเก้า อยู่นะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้า ใช่ไหมวะ เดี๋ยวดูก่อน ดูก่อนให้เพื่อนช่วยนะครับ ผมมี ศูนย์จุดเก้าแปด ต้องมี ศูนย์จุดเก้าแปด สิบ กด ให้สิบครั้งนะครับ ก็จะได้เป็น ท่อพอดีเดี๋ยวผมนับก่อน รหัสหนึ่งสามสามสาม เฮ้ยได้แล้วนี่หว่าถ้าผมไปกดรหัสรองผมก็จะได้ skin ของ Sinestrea ไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ กำลังหัดเล่นซินอยู่นะ เพราะว่าอยากเพราะว่าจะได้ skin แล้วก็ต้องหัดเล่น Sinestrea นะครับ ผมลองแล้ว ทำไมมันไม่โหดหรอวะผมผมเห็นใน Pro League เขาเล่นกันโหดมากเลยทำไมผมเล่นไม่โหดหรอวะ คือมันต้องออกของยังไงนะครับ ต้องออกของนี้ใช่ไหม จัดเตรียม ปรับแต่ง เฮ้ย จัดเตรียมเอ้ยทุกคนสามารถไปได้เลยนะลืมบอกนะครับเขาเล่นเซตไหนกัน เขาเล่นเซตไหนกัน บอกผมที ผมไม่แบบว่า คนอื่นเขาเล่นแบบเวลาคนอื่นเล่นน่ะผมจะกลัวมากเลยไม่กล้าเข้าไปชาร์จนะครับแต่ว่าผมเล่นเองเนี่ยแม่งไม่ไหววะ มันเวลาจะเข้า fight มันโดนต่อตลอดเลยครับอาจจะต้องไปหัดเล่นป่าตัวอื่นแทนแล้วนะ อย่างเช่นพวกนาคงนาคลอสเอ้ยนาคลอสยากไป <laughs> อย่างเช่นพวกอ้อยหรือว่าของเอ่อเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ก็ได้คิกแนกนะครับก็น่าสนใจอยู่ นะครับก็ต้องลองหัดเล่น assassin ในหลายแบบนะครับนี่ตอนนี้ก็เล็งไว้ก็มี อ่า คิกแนกนะครับอ้อยสองตัวนะครับที่คิดว่าน่าจะโหดเลยนะครับใน patch นี้ ใครคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับตอนนี้ผมกำลังหัดเล่นอ้อยอยู่นะเพราะว่า จริงๆผมเป็น carry นะแต่ว่าตอนที่ผมเล่นเนี่ย ผมเวลาผมกดอะผมกดทันนะ carry แต่ว่ามันชอบมีคนมาแย่งไงแล้วเวลามันแย่งมันกดทีหลังใช่ไหมมันก็ชิงกดก่อนเลยว่าเออไม่สนใจเฮียนะกูจะกดกูจะเล่น carry ทำไมเออเห็นไหมแล้วผมก็ต้องแบบเออมันต้องไปหาตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งอื่นเล่นนะครับซึ่ง roam ผมเล่นไปแล้ว อ่า offlane เล่นไปแล้วนะแต่ว่า roam เล่นแล้วมันไม่ค่อยชนะไงเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวบี damage อะไรเนาะส่วน offlane เนี่ยก็เล่นเป็นแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือแค่ป่าอย่างเดียวแล้วนะครับ mage ก็เล่นได้ mage ก็เล่นได้ใช้คำว่าเล่นได้นะ ถ้า mage ผมก็มีคิกซี่คิกซี่ได้อยู่นะครับเวเลสอิกกี้ ว่าได้อยู่นะครับนี่ ก็จะมีตอนนี้กำลังหาเล่น assassin อยู่นะกำลังหาแบบว่า assassin ที่เล่นง่ายๆนะครับ แต่ซินก็เหมือนจะโหดทำไมคนอื่นมันเล่นกันโหดจังวะติด meta pro player เลยนะครับ แต่ทำไมผมเล่นไม่ออกก็ไม่รู้นะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ก็เหมือนเรามาพูดมาบ่นเฉยๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมเล็กๆนะครับ ยอดวิวน้อยไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยก็ได้ทำนะครับ โอเคสำหรับวันนี้เนี่ยใครคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันวันเพ็ญเดือนสองครับทุกคน บ๊ายบายครับ เจอกันครับผม บ๊ายบาย